โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy กับเกม Insomnia ภาค2นะครับ ซึ่งภาคแรกเราเล่นจบไปแล้วนะ จริงๆก็ไม่จบหรอกเพราะมันมีคืน 6 แต่ว่ามีเด็กหลายคนนะครับ น้องๆหลายคนบอกว่าเนี่ยรูปแบบเกมเดี๋ยวก็จะแบบอาจจะเล่นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาเล่นภาค 2 เลยนะครับก็จัดไปมาเริ่มกันเลยดีกว่า Tutorial นะครับ Insomnia จะโจมตีคุณจากประมาณนี้นะ ก็คือถ้าเกิดเจอแม่งอ่ะก็ให้ส่องไฟฉายใส่ แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงหายใจเนี่ยเดี๋ยวได้ยินเสียงหายใจด้วยเหรอ ให้เราซ่อนในตู้เสื้อผ้าจนกว่ามันจะเงียบ โปรดใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสโอ้ยใจเย็นใจเย็น อันนี้คือชาร์จเหรอ ว้าว ชาร์จแบบใหม่ ไหนตู้เสื้อผ้า โอ้นี่คือซ่อน ว้าว มันจะออกมาตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ชิบหายแล้ว อุ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค โอเคครับ มันจะออกมาตรงไหนได้บ้าง อุ้ยชิเฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันจะออกมาตรงไหนได้บ้าง แค่นี้แหละ เออ ไม่ใช่อะไร อุ้ยกูไปเติมก่อนเลย อย่า ปึ๊บ จึ๊กจึ๊กผมว่ามันน่าจะมีอยู่แค่3ที่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ย วิ
ขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู
ถ้าได้ยินเสียงหายใจ ก็แค่ซ่อนตู้เสื้อผ้านะครับ หลอนจริง หลอนจริงสี่ทิศ โอ้โหสี่ทิศสี่ยอดกุมารเลยสี่ทิศโอ้โหชิบหายแล้วคุณผู้ชมแบตแม่งหมดไวมากโอ้โหคุณผู้ชมกูจะชิบหายไหมเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ยอย่าพึ่ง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 นะจ๊ะ โอเค ขอเช็คให้ดีอีกรอบนึงอุ้ยนี่มึงมากูเติมแบตแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งมา แต่แม่งเพิ่งซ่อนตรงนู้นว่ะกูเสียชิบหายเลยมันจะมาปะวะเนี่ย เสียงหายใจฟังดีๆเราอย่าได้ยินแต่เสียงตัวเองเสียงหายใจ เสียงหายใจมันจะหายใจไงแบบ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ให้โอกาสอีกรอบนึงมามันโผล่ตรงไหนบ้างกูอยากรู้แหละโผล่ตรงไหนบ้างกูอยากรู้มากเลยเมื่อกี้มันฮีฮีใส่ผมอะเนาะ นี่ไงอีเวนกูเติมเลยกูเจอมึงแล้วกูเติมเลยนั่นแหละวิธีการเล่นที่เฟี้ยวฟ้าวเสียงหายใจเสียงหายใจ เสียงหายใจไม่มีนะจ๊ะเสียงหายใจมีแต่เสียงตัวเองอุ๊ยนี่โอเคเติมแบตเจอมันทีนึงเติมแบตทีดีกว่านี่แหละวิธีเล่นที่ genius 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 เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าเปิดไฟฉายรัวๆใช่ไหมภาคแรกแต่ภาคนี้ก็จะไปเกี่ยวอะไรกับภาคแรกวะอุ๊ยนี่ เฮ้ยมาอีกปะวะ โอเคกูเติมแล้ว อย่าเพิ่งมาถ้ามึงมาอีกกูจะปิดเกมเลยไอเวน กูดูดีแล้วกูเติมชิบหายแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหกูเสียวมากเลยกูหลีตาเล่นนะเนี่ย กูเล่นไปได้ไงเนี่ยหลีตาเล่นโอ้โหนี่กูเจอมึงแล้วกูเติมก่อนเลยกูเจอมึงทีนึงกูจะเติมก่อน มันเป็นกฎการเล่นนะครับ ถ้ามึงมาอีกนะกูจะเลิกเล่นแล้วก็ลบเกมนี้ทิ้งซะข้อหาทำให้กูตกใจนะครับมึงโดนไปหนึ่งหมายจับ ข้อหาทำให้คนเล่นตกใจชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเติมชิบหายกูว่ากูตายแน่เลยวะกูเริ่มใหม่ได้ไหมวะ รู้สึกใจคอไม่ดี เติมก็ได้วะกูเสี่ยง โอเค อุ้ยชิบ โอ้โห กูแบบอุตส่าห์กดเมนูทำใจแป๊บหนึ่งนะอีเวนมึงยังจะมาอีกหรือ อุ้ยชิบหายแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยแบตมันหมดไวเกินเว้ย อย่ามาอย่ามาอย่าอี้นะอย่าอี้นะอี กูหลับตาเล่นเอาจริง ฟังเสียงฟังเสียงดีๆอุ้ยนั่นแหละไม่ได้แดกกูบอกเลยไม่ได้แดกไม่ได้แดก ชิบหายเลยคุณผู้ชม หายใจ เสียงหายใจไม่มีกูได้ยินแต่เสียงกูพูดดีอ่ะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้อง
Dude! What the fuck?